สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุข ได้รับพลังงานดีๆ เพื่อใช้พลังงานนี้เป็นวิตามินดีๆในการขับเคลื่อนชีวิตของเราในแต่ละวันนะคะ เพราะทุกๆวันทุกๆวินาทีมันคือการเริ่มต้นการเดินก้าวไปข้างหน้า ไม่มีถอยหลังอย่างแน่นอน และคนที่ใช่ก็จะเป็นคนที่เจอแล้วจะเป็นคนดีกว่าดีกว่าดีกว่าจากคนเก่าอย่างแน่นอน จนกว่าคุณจะค้นหาเฟ้นหาคนที่ใช่และเจอคนที่ใช่จริงๆนะคะ topic ของเราวันนี้เราจะมาดูข้อความ ข้อความรักจากวันวาเลนไทน์ถึงคุณนะคะ ข้อความรักของคนรักในอนาคตของคุณนะคะ ในวาเลนไทน์นี้ที่เขาอยากที่จะสื่อแล้วก็ส่งข้อความหาคุณนะคะ สามภาพ Oracle Card ค่ะ เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ด้านหลังจะมีข้อความให้นะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่าข้อความจาก ข้อความรักนะคะ จากวันวาเลนไทน์นะคะ ถึงคุณนะคะ เรามาดู โอ้ <laughs> รุนแรงมากๆจริงๆค่ะ The Sun นะคะ โอ้โห ว้าว เป็น passion ของ ไพ่ออกมาเองนะคะ พลังงานของคนกองที่หนึ่งรุนแรงมากๆเลยทีเดียว คุณจะได้ประสบความสำเร็จ ข้อความแห่งความรัก คุณจะมีเรื่องราวความรักความสุขที่สมหวังนะคะ ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเลย รอฉันนะ ฉันก็รอเธออยู่เช่นกันนะคะ การเริ่มต้นการกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณจะเจอใครที่มี passion ของธาตุไฟ แล้วก็จะมีพลังงานของต่างชาติด้วยก็ได้ หรือคนที่เขาแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยเป็น The Sun ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นข้อความจากความรักคุณจะได้พบ The Sun คนที่มีความเป็นผู้นำหนักแน่นเข้มแข็งมั่นคง เข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณแบบสดใส แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดังที่คิดไว้ ขอให้จงเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะ แล้วก็ความรักก็จะ ประสบความสำเร็จเช่นกันค่ะ มีแต่ความสดใสและก็การเริ่มต้นใหม่สิ่งที่ดีกำลังจะเกิดขึ้น เพราะความเจ็บปวดเสียใจมันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ มันไม่มีสิ่งนั้นแล้ว ขอให้รักแล้วก็เคารพตัวเองให้มากๆนะคะ ทุกคน เห็นไหมหนึ่งไม้เท้าการจุดประกายนะคะ จุดไฟจุดไฟปลุก จิตวิญญาณความรู้สึกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นกับความรักใหม่สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มีแต่ความสุขแล้วก็รุนแรง ลุกโชนเร่าร้อนภายในจิตใจนะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันนิ่งมันตายมานานมันเจ็บปวดเสียใจมานานมากมาย นั่นคือสิ่งที่มันเป็นอดีต ต่อไปนี้การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ คุณจะเจออะไรที่มันเป็น passion ของธาตุไฟ แล้วก็จุดการเริ่มต้นจริงๆค่ะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม คุณจะเจอใครที่มีความเป็นคนที่แตกต่างจากคุณแดนไกลจากคุณก็ได้ และเป็น passion ของ The Sun ด้วย จะมาปลุกนะคะ พลังงานในตัวตนของคุณให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง Hermit คนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถอะไรที่นิ่งๆไปแล้วจงใช้จิต จิตวิญญาณแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เฝ้าดูเฝ้ารอสิ่งที่มันจะเป็นไปได้มากกว่า นะคะ ว้าว หกถ้วย Six of Cups ค่ะ คุณจะได้เจอกับใครคนในอดีตชาติที่จะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ ได้พบเจอกัน ได้พูดคุยสานความสัมพันธ์กัน และเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบสดใสและมีความสุขมากๆ ต้อนรับแห่งวันวาเลนไทน์เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เจอกับเขาคนนี้แล้วก็ได้นะคะ อาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้ หรือเป็นคนที่คุณยังไม่เคยได้พบเจอ แต่เป็นคนในอดีตชาติที่กลับมาในชาตินี้ทำให้คุณได้รู้สึกว่าอบอุ่นและคุ้นเคย รู้สึกว่าเป็นความสุขที่ผูกพันกันมาก่อนมากๆเลย แล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น เขาคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ปลุกไฟความรักให้มันลุกโชนอีกครั้งหนึ่ง ถ้ารู้สึกแล้ว ถ้ารู้สึกว่าได้เจอคนที่ใช่ ก็ค่อยๆใช้เวลาค่ะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกเก่าๆ อะไรเก่าๆที่มันอบอุ่นแล้วมันคุ้นเคยมากๆ จะกลับมา คุณจะมีเซนส์และก็สัมผัสได้นะคะ เหมือนกับว่า คุณจะเจอคนที่นิ่งๆเงียบๆจากกันไปได้กลับมาก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องเป็นอะไรที่ที่ดีนะคะ ต้องเป็นความรู้สึกความสุขจริงๆอะค่ะ ที่ได้กลับมา The High Priestess ค่ะ ถ้าหลังไพ่เป็น The Lovers ว้าว ดีจังเลยนะคะ โอเค จริงๆหลังไพ่อีกก็เป็นสิบเหรียญนะคะ <laughs> คือแบบ หกใบก็พอนะคะ จริงๆจะเอาห้าใบเนาะนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าพลังงานดีเปิดไพ่ยังไงก็ดีนะคะ ขอให้ทุกคนรู้สึกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้เริ่มต้นคู่รัก The Lovers ขึ้น ขึ้นค่ะ ข้อความ ข้อความรักนะคะ วันวาเลนไทน์คุณจะได้เริ่มต้นความรักความสุขที่สดใสมากๆเลย The Lovers กำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ เป็นคนที่คุณรู้จักและก็คุ้นเคยดีอยู่แล้ว ความรู้สึกดีๆ ถ้าความสัมพันธ์นั้นมันได้ห่างได้จากกันไป แต่มันเป็นความรู้สึกที่ดีเป็นความสุขอะค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นั้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าอะไรที่มันรู้สึกไม่ดี มันไปต่อไม่ได้ คุณจะได้เจอความรักที่เป็นความรักที่สดใสมากๆเลย จุดประกายความ ความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะจะเป็นคนที่แบบทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นแบบโรแมนติกมากๆเลยนะคะ The High Priestess คุณจะสัมผัสและสื่อสารกันได้ คุณจะรู้สึกว่าเป็นหัวใจที่คอย คอยที่จะมา support ดูแลกันและกันนะคะ คุณสองคนจะเป็นคนที่มีเสน่ห์และก็ดึงดูดความรู้สึกถึงกันและกันมากๆเลย และเป็นพลังงานของ คู่รักที่รอคอยการมาเติมเต็มและการมาผูกพันกันจริงๆนะคะ The Sun การประสบความสำเร็จเรื่องของเราความรัก วันวาเลนไทน์นี้คุณจะได้เริ่มต้นกับความรักคู่รักที่เป็นอะไรที่มันปลุกความรู้สึกจิตวิญญาณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เจอ The Lovers ของคุณ คนที่ความแตกต่าง ทางไกล ต่างชาติ ต่างภาษา นะคะ ต่างถิ่นต่างแดน หรือเป็นคนที่ความรักที่มีความจิตวิญญาณที่ผูกพันกันจริงๆ แล้วก็รักแท้จริงๆ เพราะเป็นคนในอดีตชาติที่กลับมาเจอกับคุณในชาตินี้สำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้น ถ้ารู้สึกว่าได้เจอแล้วต้องใช้เวลา ถ้ายังไม่เจอคุณจะได้เจอเขา ไม่ว่าผ่านออนไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ครั้งแรกที่พบเจอกันจะรู้สึกว่าดึงดูดกันมากๆเลย มี passion ดึงดูดและเป็นความรักที่ลงตัวนะคะ สามารถมีเคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกันพัฒนาความสัมพันธ์กันไปต่อได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของเวลานะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ มาดู Oracle Card ด้านหลังภาพคุณได้อะไร Twin Flames ว้าว คุณจะได้เจอรักแท้แล้วก็รักแท้ทางจิตวิญญาณแล้วก็ Twin Flame ของคุณนั่นเอง คือคู่รักของคุณนั่นเองนะคะ คุณสองคนจะมี passion ของความเหมือนกันมากๆ แต่มีความแตกต่างกัน และ Twin Flame ของคุณนี่แหละค่ะ จะมาจุดไฟนะคะ จุดไฟในตัวตนของคุณอีกครั้ง จุดไฟในจิตวิญญาณของคุณอีกครั้ง นั่นคือหนึ่งไม้เท้า แล้วก็ The Sun นั่นเอง เขาจะเป็น The Sun ของคุณ และคุณจะเป็นแสงดาวและดวงดาวของเขานะคะ ที่ทำให้เขาและคุณได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันแบบโรแมนติกมากๆเลยนะคะ คนกองที่หนึ่งไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ นี่คือข้อความรักจากวันวาเลนไทน์ของคุณนะคะ รักแท้ Twin Flame ของคุณอยากส่งข้อความหาคุณว่าเขารอคอยการที่จะได้กลับเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอีก และคนในอดีตชาติของคุณก็กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเช่นกัน มาเริ่มต้นความรักความสุขสมหวังโดยที่จะเกิดขึ้นแบบโรแมนติกและประสบความสำเร็จมากๆค่ะ เป็นอะไรที่ลุกโชนปลุกไฟในจิตวิญญาณความรู้สึกให้มีความ happy และก็มีความสุขอีกครั้งหนึ่งจากที่เคยเจ็บปวดเสียใจแล้วก็ โสดมานานแสนนานนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนได้เจอนะคะ สุขสมหวังในเรื่องของความรักในวันวาเลนไทน์นี้เร็วๆนะคะ นี่คือข้อความรักจากวันวาเลนไทน์ถึงคุณคนกองที่หนึ่งก็ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็อะไรดีๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งที่โชคดีและมีความสุขมากๆ เจอรักแท้เร็วๆแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ข้อความรักจากวันวาเลนไทน์ถึงคุณนะคะ คนกองที่สอง เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สองนะคะ ข้อความรักจากวันวาเลนไทน์ถึงคนกองที่สอง เจ็ดดาบ ความเสียใจ ความผิดหวังมันจบลงไปแล้วค่ะ สิบดาบนะคะ ใครที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ร้องไห้เจ็บปวดมันจบแล้วมันเจ็บลงไปแล้ว เพราะคุณตัดจบจากเขามา ใช่ไหม หรือใครบางคนตัดจบแล้วก็นิ่งจากมา คุณจะเจอใครอะค่ะ ที่เป็นคนที่ เข้ามาหาคุณนะคะ โดยการวางแผนมาอย่างดิบดีนะคะ และเข้ามา เอ่อ จีบคุณ เพราะว่าเป็นอัศวินถ้วย ผู้ซึ่งเป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูอบอุ่น ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ ดูใจเย็น ดูมีความสุขเป็นของตัวเองคนคนนี้นะคะ เป็นอัศวินถ้วยจะเข้ามาจีบคุณ หรือคุณ กำลังโดนใครที่ เขา แอบชอบคุณอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะคะ เป็นการรอคอยจริงๆนะคะ เป็นการรอคอยห้าเหรียญ ว้าว หกถ้วย ขออีกหนึ่งใบค่ะ เจ็ดเหรียญ คุณจะได้พบเจอกับ คนในอดีตชาติ หกถ้วยค่ะ ที่กลับมาเจอกับคุณในชาตินี้ หรือเป็นคนที่คุณรู้จักและคุ้นเคยดีอยู่แล้วก็ได้ค่ะ หกถ้วย ตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้นะคะ หรือว่าคุณเจอคนในอดีตชาติแล้ว แต่ว่าคุณห่างกันไป เพราะฉะนั้นความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกอบอุ่น ความรู้สึกที่มันคุ้นเคยจะกลับมาหาคุณนะคะ เพราะมีคนส่องคนมองนะคะ คุณอยู่ไกลๆนะคะ หรือมีคนรอคอยคุณอยู่ไกลๆแน่นอนแหละ เป็นคนที่ที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็เคยรู้สึกว่าคุ้นเคยกับคนคนนี้ ครั้งแรกที่คุณไม่ได้เจอกัน ถ้ายังไม่เคยเจอหรือว่ารู้จักกับเขาเลยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็คุ้นเคยมากๆกับคนคนนี้ เหมือนรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน เหมือนรู้จักกับเขามานานแสนนานเหลือเกิน เพราะฉะนั้นมันเป็นความรู้สึกเก่าๆที่กำลังจะกลับมานะคะ และคนคนนี้จะเดินหน้าเข้าจีบคุณ เพราะว่าเป็นอัศวินถ้วย รอคอยการเข้าหาคุณ รอคอยการได้มาพบเจอกับคุณ และเจ็ดเหรียญเป็นการประมวลผลการคิดว่าจะเข้าหาคุณยังไงดี เพราะคุณต้องเป็นคนที่ตัดจบหรือว่าทำอะไรจากเขามาแน่นอนถ้าคุณได้เจอแล้ว แต่ถ้ายังไม่เจอคุณจะเจอใครที่เขาแบบว่าเป็นคนเก่งมีความฉลาด มีการวางแผน มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้ใหญ่ดูนิ่งๆ ดูแบบว่าจะคิดอะไรต้องคิดเยอะ แล้วก็เข้าหาคุณวางแผนที่ดีๆมากๆ เพราะจะต้องเข้ามาจีบคุณได้ เพราะตัวตนของคุณเป็นคนที่ มั่นใจ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่แบบว่า มีความสุขกับตัวเอง แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองได้ เจ็ดเหรียญ คนคนนี้จะเข้ามาเขาจะคิดเยอะมาก เพราะเขาจะไตร่ตรองความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีก่อนที่จะเข้ามาจีบหรือว่าการชัดเจน เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่มันเสียใจมันเจ็บปวดไปแล้วนะคะ ปล่อยวางไป นะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของเวลา แต่พลังงานเป็นอะไรที่รอคอยอย่างจริงจังมากๆ คนคนนี้เฝ้ารอคอยกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะได้มาเก็บเกี่ยวความรู้สึกความสัมพันธ์ว่าเราสองคนจะไปต่อในความสัมพันธ์ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณจะได้เป็นผู้เลือกและเป็นผู้ได้ตัดสินใจค่ะ ว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเค ถ้าไม่โอเคคุณจะได้ไปเจอไปต่ออยู่แล้วกับคนใหม่ที่ดีกว่า เพราะฉะนั้น โซลเมท หรือคนที่เป็นคนที่ใช่และคุ้นเคยความรู้สึกเก่าๆเนี่ย มันมีได้หลายแบบแล้วก็หลายเวอร์ชัน เพราะฉะนั้น ถ้ามีคนเก่ากลับมาแล้วมันไปต่อไม่ได้ คุณจะได้เจอใหม่ คนใหม่คนที่เป็นคนในอดีตชาติจริงๆนะคะ ที่จะได้เข้ามาเรียนรู้และพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆ แต่คนคนนี้อย่างที่บอกค่ะ เขาจะมีการ เข้าหาคุณแบบ ทั้งเหตุผลทั้งอารมณ์ไม่แสดงออกมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปจะอยู่ในพื้นฐานความพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกรู้สึกว่าถ้าเป็นอัศวินถ้วย เป็นคนที่ข่มอารมณ์ของตัวเองอะค่ะด้วยความรู้สึกนะคะล้วนๆเลยดูสิว่า เป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยมันเต็มตัวไปหมดแล้วนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับว่าอยากที่จะเดินหน้าจีบ อยากที่จะเดินหน้าเข้ามาหาความสัมพันธ์ มันต้องเก็บกดอารมณ์ของตัวเองนะคะ จนขึ้นเป็นสัญลักษณ์รอบตัวหมดเลยนะคะ เก็บกดความรู้สึกของตัวเองด้วยเหตุผลนะคะ คนคนนี้อาจจะมีเหตุผลมากๆ เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากเช่นกัน เพราะฉะนั้นจะทำอะไรเป็นคนที่ฉลาดเข้าหาคุณก็ต้องเข้าหาฉลาดด้วย อาจจะมีความเป็นผู้นำก็ได้ค่ะ เขาเฝ้ารอเฝ้ามองคุณอยู่ และจะเข้ามาหาคุณด้วย และจะมาทำให้คุณกับเขาได้ตกลงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ว่าเราจะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์ได้ไหม เพราะฉะนั้น ข้อความ รักจากวันวาเลนไทน์ถึงคุณนะ คนกองที่สอง คุณจะได้เจอใครที่เขามีการวางแผนที่ดีเข้ามาจีบคุณ จะเจอความรู้สึกเก่าๆที่อบอุ่นแล้วคุ้นเคยมากๆได้กลับเข้ามานะคะ เดินหน้าเขาจีบคุณหรือว่าคนที่คนที่ เก่าๆที่คุณรู้จัก จะเดินหน้าเข้ามาจีบคุณจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่มันจะเป็นความรู้สึกดีๆและเป็นความรู้สึกแห่งความสุขอย่างแน่นอน เพราะถ้าอะไรไม่ดีมันจะไม่มันจะไม่สามารถเดินหน้าต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เพราะฉะนั้นก็ขอให้ ใช้เวลาค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ นั่นคือ ข้อความรักจากวันวาเลนไทน์ถึงคุณนะคะ Wait นะคะ รอไม่ต้องรีบค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติที่มันควรที่จะเป็นไป เพราะมันจะเป็นเรื่องจริง และมันจะเป็นอะไรที่ใช่ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นคนในอดีตชาติหรือเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้ว กลับเข้ามาแล้วก็ปล่อยให้มันโฟลว์ไปกับความรู้สึกแล้วกาลเวลาค่ะ เพราะความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของความรักเป็นเรื่องของเวลาทั้งนั้น ไม่ต้องรีบค่ะ ทุกอย่างมันรีบไม่ได้ เรื่องของความรักรีบไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นให้มัน เป็นไปตามธรรมชาติของความสัมพันธ์นั้นๆนะคะ ทุกคน โอเค นี่คือข้อความรักวันวาเลนไทน์ถึงคุณคนกองที่สอง คุณจะได้โดนใครจีบนะคะ และก็เป็นคนในอดีตชาติ หรือเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกอบอุ่นและที่มันคุ้นเคยมากๆ ได้กลับเข้ามาเจอกันนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ อืม อย่าพึ่งนะคะ <laughs> กองที่สามนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ข้อความรักจาก วันวาเลนไทน์นะคะ ถึงคุณค่ะ คนกองที่สาม เรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรและคืออะไรนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สาม อืม อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งนะคะ <laughs> เอ่อ ข้อความรักจากวันวาเลนไทน์ถึงคนกองที่สาม ว้าว Two of Cups ค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติก แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ คุณจะกำลังดึงดูด ความรักคนที่เป็นเคมีที่เข้ากันศีลเสมอกันเข้าหาคุณนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกันแค่ไหนก็ตาม ทางไกลอายุที่ต่างกันต่างชาติต่างภาษา คนไทยที่อยู่ต่างประเทศได้หมดเลยที่มีความแตกต่าง แต่คุณสองคนจะมี energy พลังงานที่ดึงดูดและมีความเหมือนกัน เจอกันแล้วรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ เข้ากันได้ดี แล้วก็มี ในส่วนของความรู้สึกที่มันลงตัวมันลึกๆอยู่ภายในจิตใจที่มันเป็นความรู้สึกลึกซึ้งมากๆภายในจิตใจระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณจะได้เริ่มต้นของการเป็นคู่รักนะคะ จะได้มีความรัก จะได้มีคนเข้ามาดูแลหัวใจของคุณให้มั่นคงและหนักแน่นมากๆเลยนะคะ The Magician ว้าว ความสัมพันธ์จะเดินหน้าไปทางที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของวันแล้วก็เวลานะคะ คุณจะได้พบเจอใครที่มีความฉลาดเก่งมีความสามารถมากๆ รอบรู้รอบด้านอาจจะเป็นคนที่มีคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิที่สูงกันกว่าคุณนะคะ และเป็นคนที่จะทำ จะสามารถเข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับคุณไปในทางที่ดีได้ และก็ค่อยเป็นค่อยไปสองดาบ การได้ตัดสินเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณจะได้ตกลงว่าคุณจะ ไปต่อหรือไม่ไปต่อคุณจะได้เป็นผู้เลือกนะคะ ธาตุลมราชาดาบจะเข้ามาหาคุณนะคะ คนคนนี้เป็นธาตุลมราชาดาบผู้เป็นคนที่มีเหตุผลสุดๆนะคะ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์ข่มอารมณ์ของตัวเอง มีความรู้มีความสามารถฉลาดและก็หลักแหลมมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่รู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะทำยังไง รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไง รู้ว่าจะพูดกับคุณอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะเข้ามาทำให้คุณได้เลือกว่าคุณจะไปต่อในความรักความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ เขาคนนี้จะเดินหน้าเข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับคุณ หกไม้เท้า ห้าไม้เท้า ใครที่มีปัญหาขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันนะคะ คุณจะได้ เอ่อ มีการปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยซึ่งกันและกันนะ เพราะฉะนั้นค่อยๆดูค่ะว่าความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างไร Hermit นะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นได้สองกรณีค่ะ หนึ่ง คุณจะได้พบเจอคู่รักคนใหม่ที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆ และคุณกับเขาจะรู้สึกว่าตกหลุมรักหรือว่าชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไป แต่ใครที่รู้สึกว่ามีความขัดแย้งกับใครบางคนหนึ่งนะคะ คุณกับเขาจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วก็พูดคุยกัน เพราะมันมีเรื่องราวของความขัดแย้งมีปัญหากันอยู่ตรงนี้ คุณจะได้เลือกว่าคุณจะเลือกใคร อาจจะมีสองคนเข้ามาก็ได้ค่ะ คนเก่ากับคนใหม่ เพราะฉะนั้นคนเก่าอาจจะได้พูดคุยแล้วก็เริ่มต้นในความสัมพันธ์ได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวตนของของคุณเอง แล้วก็อดีตที่ผ่านมาว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าเป็นคนใหม่ ก็จะมีอะไรที่ลงตัวแล้วมีความสุขละมุนกว่า เพราะว่าเป็นอะไรใหม่ๆใช่ไหมคะ ทำให้เราได้รู้สึกว่า เริ่มต้นกับคนใหม่แล้วมันมีอะไรที่แฮปปี้แล้วก็มีความสุขกว่า เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจการเลือกของคุณแล้วว่าจะเลือกใครนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เป็นผู้เลือกได้ตัดสินใจว่าตกลงจะเอายังไง เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเข้ามาหาคุณก็ได้ค่ะ เป็นคนเก่าธาตุลมนะคะ ราชาดาบ เข้ามาที่จะ เริ่มต้นปรับความเข้าใจความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเขาได้คิดแล้วก็ทบทวนไตร่ตรองดีอยู่แล้วว่าจะเป็นไปอย่างไรเนาะ แต่เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ ขออีกหนึ่งใบขยาย Hermit นะคะ ขออีกหนึ่งใบ อืม Devil อะค่ะ เป็นเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้ คนคนนี้ที่เป็นธาตุลมนะคะ ตัดจากคุณไม่ได้ ตัดขาดจากคุณไม่ได้ ต้องการที่จะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ยังชอบคุณอยู่ ยังตัดคุณไม่ได้ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณให้ดีแล้วนะ ว่าคุณจะไปต่อได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นความรักกำลังเริ่มขึ้น ความสัมพันธ์จะได้ปรับความเข้าใจแล้วพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ถ้าไปต่อไม่ได้ คุณมีคนใหม่ที่ดีกว่าอยู่แล้วที่จะเข้ามาไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าข้อความจากวันวาเลนไทน์ถึงคุณ คือเป็นอะไรที่เริ่มต้นเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ลงตัว เพราะฉะนั้นจงใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้เจอใครที่หลงรักหลงเสน่ห์คุณมากๆ เพราะถ้ามีอุปสรรค เพราะถ้ามีความไม่เข้าใจกันนะคะ เขาก็ยังจดจ่อมุ่งมั่นอยู่ที่คุณนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ามาหาคุณ เพราะเขาจะไปไหนไม่ได้ ตกหลุมรักคุณแล้วก็อยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีก เพราะฉะนั้น สองถ้วย Two of Cups ขึ้นพลังงานของคู่รักที่มีอะไรที่ลงตัวนะคะ ในจิตวิญญาณของกันและกัน แต่ในระหว่างทางก็จะมีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องของเวลา เพราะฉะนั้นจงใช้เวลากับความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาหาเรานะคะ เพราะความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของเวลานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดู Oracle Card ว่าคุณได้อะไร Soulmate นะคะ Soulmate ของคุณนะคะ อยู่ในจิตวิญญาณของคุณแล้ว เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณจะได้พบเจอกับใครที่เขาเป็น soulmate ของคุณจริงๆนะคะ ความรู้สึกพลังงานภายในจิตใจจิตวิญญาณของเราสะท้อนออกไป และทีนี้ถ้าคุณได้เจอกับเขาแล้ว soulmate พัฒนาเป็นความรักเป็นคู่รักอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นถ้าเชื่อว่าคนคนนี้คือ soulmate นะคะ มันจะมีเหตุการณ์วันเวลาค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ จนพัฒนาเป็นรักแท้ แล้วก็ได้สมหวังเป็นคู่รักกัน นั่นคือ soulmate ที่พัฒนาเป็นรักแท้ เพราะฉะนั้น ถ้ายังไม่เจอคุณจะได้เจอ soulmate อย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าจิตวิญญาณนะคะ เราเรียกร้องหา soulmate อยู่แล้วใช่ไหม เราจะเจอ soulmate เพราะฉะนั้น soulmate คนนี้มีความฉลาดหลักแหลม แล้วคุณจะได้เดินทางสู่เส้นทางของ soulmate ที่พัฒนาเป็นรักแท้นะคะ คนกองที่ สาม ได้เจอกับใครที่เขามี เหตุผลมากๆนะคะ แล้วก็มีอุปสรรคด้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่เขาจะจดจ่อแล้วก็มุ่งมั่นอยู่ที่คุณ และอย่าลืมว่า soulmate ที่เป็นรักแท้จริงๆ ไม่ว่าเขาจะผ่านเรื่องราวอะไรมา ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเป็นไง เขาจะหยุดอยู่ที่คุณคนเดียวเท่านั้น จะไม่มีบุคคลที่สามหรือมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นขอให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบค่ะนะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เห็นตัวตนธาตุแท้กันเมื่อไหร่ ถ้าใช่จะอยู่กับเรา ถ้าไม่ใช่จะหลุดออกไปจากวงจรชีวิตของเรานะคะ คนกองที่สามนี่คือข้อความรักจากวันวาเลนไทน์ถึงคุณ ความรักคู่รักของคุณจะกลับเข้ามาแล้ว พร้อมที่จะเรียนรู้กันและกันหรือยังคะ เริ่มต้นของการเรียนรู้และค่อยเป็นค่อยไปตามช่วงเวลาจังหวะของชีวิตไม่ต้องรีบนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ